สวัสดีจ้าทุกคน ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศ เอ่อ ไม่เป็นใจเลยทุกคน อากาศหนาวมากเลยจ้า บ่มีแดดเลยจ้าพี่น้อง สองมื้อแล้วแดดบ่มีพี่นุ่นก็น้ำมูกไหลจ้า <laughs> เป็นหวัด เพิ่งตื่นนอนใหม่ๆด้วยจ้าทักทายมื้อนี้ อ้าว ทำอะไรคะ Bobby ทำอะไรลูก เห็นไหมอากาศมันเน่าวันนี้อากาศหนาวมากเลยวันนี้ เห็นไหมลูก หนูจะไปไหนครับ ฮะ หนูปุ๊บไปยังวันนี้ปุ๊บไปยัง
Hij wil naar buiten.
ให้ปุ๊บไปยังให้แฮมกับปุ๊บมาปุ๊บอ๋อ ป้าป้าว่าป้าบอกว่าอยู่ you have poop already แล้วยาย poop already นะลูก หนูจะไปข้างนอกเหรอลูก โอ้ยไฟคริสต์มาสยังเปิดอยู่เลยนะจ๊ะทุกคน โอ้ยลมพัดเย็นๆพี่น้อง เอาไปใส่แล้วล่ะ Bobby ไปไหนแล้วลูก ไปไหนแล้วครับ โอ้ยหาแนวเล่น หาแนวเล่น พี่น้อง
Nou, lief, is toch wel lief eigenlijk, hè?
โอ้ยอยากให้เล่นฟุตบอลนะบัดนี้อยากให้เล่นบอลนะมึงเนี่ย ไปเอาใน ของเล่นพุ่นนะสลาดบ่เนี่ยใครสิสลาดเท่า Bobby นะ มายังมาสลาดแท้ฮะฉลาดจังเลยนะหนูอ่ะ หนูฉลาดจังเลยนะหนูว่าเล่นฟุตบอลกับมามีแล้วลูก อู้ ดีไหมวันนี้เรา สวนหลังบ้านเราสะอาดแล้วนะเก็บใบไม้เรียบร้อยแล้ว เก็บใบไม้เรียบร้อยแล้ว นะลูก หนูจะเล่นกับมามีเหรอลูกก็มาเอาบอลมาให้มามีเล่นด้วยสิ พี่น้องไอ้ ดอกอันนี้พี่นนท์มันเกิดแล้วเด้ ดอกอันนี้มันสิเกิดในช่วงหน้าหนาวจ้ะทุกคน เห็นนะ เป็นดอก ดอกซากุระได้จ้ะทุกคน นะ บานละ บานแล้วนะจ๊ะบ๊อบบี้ โอ้หนูจะ เอาไปไหนแล้วลูก โอ้ย หนาวด้วยจ้ะทุกคน ฝนไม่ตกนะแต่มันหนาวมากเลยวันนี้มาทักทายทุกคนนะคะทุกคน มาทักทายนะจ๊ะ Bobby ก็ชอบออกให้พาไปเล่นมันเนี่ย Bobby ใกล้เลย หนูจะเอาฟุตบอลมาอ่ะอ่ะ ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะทุกคน ทักทายแดด มาทักทายทุกคนค่ะ โอ้ย <laughs> โอเคจ้า พี่นุ่นมาทักทาย เอา Bobby มาเล่นข้างนอกวันนี้พาน้องหมาเล่นก่อน สวัสดีจ้า